thboxing.com ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรประจำวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายน 2564 ณ เวทีมวยอตก.3 จังหวัดนนทบุรีเริ่มชกตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องอมรินทร์ทีวีกด 34 โดยมีคู่ชกทั้งหมด 8 คู่ คู่แรกคู่ที่ 1 พิกัด 118 ปอนด์ คูโบต้า อ.พิมลศรี จะชนะ แสงเทียน ศิษย์หนุ่มน้อย คู่ที่ 2 พิกัด 112 ปอนด์ พรพรหม ช.ห้าพยัคฆ์ จะชนะ แก่นแก้ว พ.เยี่ยมเสน คู่ที่ 3 พิกัด 117 ปอนด์ บอยอุบล ศิษย์หลวงพี่น้ำฝน จะแพ้ เพชรแสนแสบ วีรพลบ้านมวยไทย คู่ที่ 4 คู่เอกพิกัด 133 ปอนด์ เบิกบานบอยบางนา จะชนะ หยก พรัญชัย คู่ที่ 5 พิกัด 118 ปอนด์ พันสิงห์ คลองสวนพลูรีสอร์ท จะชนะ เพชรเสกสรร ทุ่งปาหนันยางทอง คู่ที่ 6 พิกัด 110 ปอนด์ ศรีเพชรเอกเมืองนนท์ จะชนะ คมไผ่ ส.จุลเสน คู่ที่ 7 คู่เอกพิกัด 139 ปอนด์ ดักกี้ พ.หอมกลิ่น จะแพ้ ยอดไอคิว พีเค แสนชัยมวยไทยยิม และคู่สุดท้ายคู่ที่ 8 พิกัด 112 ปอนด์ กรุงสยาม ศิษย์ชันสิงห์ จะชนะ หาดใหญ่ห้างทองเมลดา ติดตามการวิเคราะห์ผลมวยสดทุกคู่ทุกวันได้ที่ thboxing.com